เรื่องย่อ
เกม ล่า ตาย BAD Social ในโลกสังคมออนไลน์ เกมคือหนึ่งในสิ่งที่คนชอบเล่น เพื่อความบันเทิงและมากไปกว่านั้น คือโลกแห่งการหารายได้ เมฆ ชายหนุ่มที่อาศัยกับน้องสาว พยายามผลักดันตัวเองในทุกวิถีทาง เพื่อดำรงอยู่และหาเลี้ยงชีพตัวเองกับน้องด้วยการใช้ทักษะและมันสมอง เมื่อวันหนึ่งน้องสาวของเขาป่วยหนัก เขาจึงต้องหาเงินเพื่อมารักษาให้ได้ จึงต้องร่วมมือกับเพื่อนเขาพีทและไบรท์ร่วมกันเล่นเกมออนไลน์จนได้เงินรางวัลมากขึ้นและมากขึ้น แต่ด้วยความโลภของเมฆจึงทำให้ความสัมพันธ์เริ่มแตกแยก ความต้องการเงินที่มากขึ้นของเขา ก่อให้เกิดการที่เมธต้องตัดสินใจเพื่อจะก้าวผ่านจุดนั้นด้วยจิตสำนึกของตัวเองให้ได้ มิฉะนั้นเขาอาจจะต้องสูญเสียน้องสาวคนเดียวไปตลอดกาล
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ
เกม ล่า ตาย BAD Social
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ